ทำไมมันต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเพื่อนเราด้วยเนี่ย
ปอ แกมาได้ไงอ่ะ
ฉันจะช่วยแกเอง
ฮันนี่เจอหนักขนาดนี้เลยเหรอ
แกมาทำอะไรอ่ะ
ฉันก็เป็นห่วงแกนะสิ
โอ๊ยบอกให้ฉันไปหางานทำอยู่ได้ ฉันอยากได้เงินมาฟรีๆบ้าง โอนเงินมาให้สิ อยากให้โอนตังมาช่วยอ่ะ เข้าใจปะ ทุกคนคะ เราไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ ความเชื่อใจของเราที่ให้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ มันหมดไปละ พอมันรู้ว่าเราท้องอ่ะ มันก็ทิ้งเรากับลูกไปเลย ตอนเนี้ย ก็มีแค่เรากับลูกแค่สองคนเท่านั้นแหละค่ะ ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว ก่อนมันจะไปอ่ะ มันยังตบตีเรา ทำร้ายร่างกายเรา แล้วก็ขู่เราด้วย ว่าถ้าเราบอกใครว่ามันเป็นพ่อของเด็ก มันจะกลับมาทำร้ายเราอีก
โห ทำไมมันต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเพื่อนเราด้วยเนี่ย
เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ เราหมดหนทางแล้ว
จู่ๆฮันนี่ก็ท้อง แล้วแฟนก็ยังมาทิ้งไปอีก
ไม่เป็นไรนะลูก
ไอ้ผู้ชายเฮงซวยเอ้ย
เราจะอยู่ด้วยกันนะ
สงสารฮันนี่จังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเลย
เกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย ฉันต้องเข้าไปปลอบใจฮันนี่หน่อย ฮันนี่น่าจะอยากได้กำลังใจ
สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะคะ เราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน โอ๊ย อะไรเนี่ย มีแต่คนเมนสู้ๆทั้งนั้นเลย ทำไมไม่เห็นมีใครเนี่ยอยากช่วยเหลือเราบ้าง โอนเงินมาให้สิ อยากให้โอนตังมาช่วยอ่ะ เข้าใจปะ นี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกในท้องเลยนะ ไอคนในเน็ตพวกเนี้ยไม่คิดจะโอนเงินมาช่วยบ้างหรือไง
ฮันนี่ ฮันนี่อยู่ไหม
ใครอ่ะ
ฮันนี่ ฮันนี่ แกเป็นไงบ้างอะ
ปอ แกมาได้ไงอ่ะ
ฉันเห็นคลิปที่แกลงในโซเชียลสิ ฉันก็เลยรีบมาเพราะว่าฉันเป็นห่วงแกอะฉันไม่คิดเลยว่าแกจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะ แกไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง ฉันจะพาแกไปฝากครรภ์กับหมอที่ฉันรู้จัก
เออ ไปหาหมอเหรอ ฉันไม่ไปดีกว่า ฉันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ขอบคุณแกมากนะปอ
เรื่องนั้นแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ที่โรงพยาบาลที่จะพาแกไปอ่ะเขามีโครงการพิเศษสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ขอบคุณมากนะปอ ฉันไม่อยากไปอ่ะ ฉันไม่อยากรบกวนแก แก วันนี้แกกลับไปก่อนเถอะนะ ฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ นะกลับไปก่อนเถอะ ไปเถอะ กลับไปก่อนนะ
ฮันนี่แต่ว่าฉัน แกโอเคไหมอ่ะ ฮันนี่ต้องเสียใจมากแน่เลยอะถึงไม่รับความช่วยเหลือจากฉันเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ ฉันแท้งแล้วนะคะ ลูกมาอยู่กับฉันแล้ว ตอนนี้ฉันเครียดมากเลยค่ะ ชีวิตฉันไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีเงิน ไม่มีงานทำ ฉันเครียดอะมันหมดหนทางแล้วจริงๆ มันเครียดจนฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วค่ะ
เฮ้ย ฮันนี่เจอหนักขนาดนี้เลยเหรอ ฮันนี่ เปิดประตูให้ฉันหน่อย ฉันพูดตาลเอง
พุตาน แกมาทำอะไรอ่ะ
ฉันก็เป็นห่วงแกนะสิ ปัญหาที่แกเจออ่ะมันหนักมากเลย
ก็ใช่นะสิ แกคงเห็นคลิปที่ฉันลงไปแล้วใช่ไหม ชีวิตฉันอะไม่มีทางออกแล้วอะ ตอนนี้ฉันมืดแปดด้านเลย แล้วฉันก็ต้องแท้งลูกฉันอีก ฉันไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวด้วยซ้ำอะ เพราะฉันไม่มีงานไม่มีเงิน เงินเก็บที่ฉันเก็บมาทั้งหมดอะฉันก็ใช้ไปหมดแล้วอะ
เอางี้ดีไหม แกไปทำงานไลฟ์สดที่บริษัทกับฉัน ที่บริษัทเนี้ยเขารับสมัครพนักงานไลฟ์สดเยอะมากเลยนะ มีฐานเงินเดือน มีค่ากะแล้วก็ค่าโอทีด้วย เดี๋ยวฉันบอกเจ้านายฉันให้
เออไปทำงานเหรอ พุตาน คือว่าฉันเพิ่งแท้งลูกฉันไปอ่ะ ร่างกายฉันมันไม่แข็งแรงหรอก ฉันคงทำงานหนักไม่ไหวอ่ะ ฉันว่าถ้าแกจะมาชวนฉันไปทำงานอย่างเดียวเนี่ย แกกลับไปเถอะนะ ฉันขอพักผ่อนให้ฉันหายดีก่อน แกกลับไปก่อนนะมาหาถึงหน้าบ้าน นึกว่าจะเอาเงินมาให้ซะอีก ที่แท้ก็ชวนไปทำงาน งานอะไรก็ไม่รู้ ไลฟ์ส่งไลฟ์สด ฉันไม่ทำหรอกนะ เหนื่อยจะตาย โอ๊ยนี่อีชาวเน็ตพวกนี้อีก บอกให้ฉันไปหางานทำอยู่ได้ ฉันไม่อยากทำโว้ย เข้าใจไหม ฉันอยากได้เงินมาฟรีๆบ้าง เห็นคนอื่นที่เขาลงคลิปน่าสงสารนิดๆหน่อยๆ ก็ได้เงินบริจาคละทำไมฉันไม่ได้บ้างเนี่ย แก่แล้ว โรคประจำตัวมันก็รุมเร้า ลูกหลานก็หายไปหมด ปล่อยให้ยายแก่ๆอยู่บ้านคนเดียว ลำพังเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต ก็ส่งให้ลูกให้หลานไปหมดแล้ว
คุณยายอยู่ไหนคะ อยากส่งของไปช่วยค่ะ
ยายน่าสงสารมาก ใครช่วยได้ก็ช่วยยายแกหน่อยนะ
คุณยายมีเลขบัญชีไหมฮะ
เออ ขอบคุณนะลูกที่ช่วยยายนะ เดี๋ยวยายจะแปะเลขบัญชีไว้ให้นะ
ดูนี่สิ ยายน่าสงสารมากเลยเนาะ ลูกหลานไม่เคยกลับมาหาเลย ไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหน สงสัยได้ดีแล้วคงสะกดคำว่ากตัญญูไม่เป็นอะ <sighs> วันนี้เงินเดือนฉันออกพอดี ฉันว่าจะโอนเงินไปช่วยยายเขาหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวแก ฉันสังเกตเห็นว่ายายคนเนี้ยหน้าคล้ายๆเพื่อนเราเลยอะ ฮันนี่อะ หรือว่าอันนี้เป็นแม่ฮันนี่เหรอ
ไม่ใช่หรอกแก แม่ฮันนี่อ่ะเสียไปตั้งนานแล้วนะ
อ้าว เสียไปแล้วเหรอ เฮ้ย แก แกสังเกตที่มือ คนแก่อะไรมือยังไม่เหี่ยวเลยเนี่ย ยังเต่งตึงอยู่เลย ฉันว่าฮันนี่ชัวร์เลย แล้วไอ้ฉากหลังบ้านอะมันก็เหมือนบ้านฮันนี่เลยนะ เพราะว่าฉันเนี่ยไปเยี่ยมนางตอนนางแท้งอะ
เออ จริงด้วย ฉันเพิ่งมาสังเกตนะเนี่ย เพราะว่าฉันก็ไปหาฮันนี่มาเหมือนกัน ตอนที่ฮันนี่กำลังท้องอ่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆแหละ ฮันนี่อะนางเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่า
โอ้ย กล่องบริจาคตั้งสี่กล่องแน่ โอ้ย เขาวาดดีกว่าโอ้ย โอ้ย โอ้ยมีคนส่งของมาให้ใช้อีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้ย กล่องนี้ของกินเยอะมากเลยอะ โอ้ย กล่องนี้ก็ของใช้เยอะแยะ ตั้งแต่แต่งตัวเป็นยายเนี่ย ก็มีคนส่งของประเคนให้ใช้ ดูดิ เยอะขนาดเนี่ยใช้ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมด และที่สำคัญนะ ได้ทำตามอาชีพในฝันด้วย ไม่ต้องไปทำงานแต่มีเงินใช้ฟรีๆ นี่ เงินในบัญชีของฉันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตั้งหลายแสน
<laughs>
อุ้ย
โห นี่แกหลอกพวกเราทุกคนเลยเหรอ
แล้วก็ยังแต่งตัวเป็นชุดคนแก่เพื่อหลอกเอาของบริจาคแล้วก็เอาเงินบริจาคของคนอื่นแกเนี่ยยิ่งกว่ามิจฉาชีพซะอีก
หลอกพวกเรายังไม่พอ แกยังหลอกคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคน แกทำแบบนี้ได้ไงอะ
ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันรู้ว่าพวกแกกำลังโกรธฉันอยู่ เอางี้ไหม เรามาร่วมมือกัน มันง่ายมากเลยนะ แค่หลอกคนเอง แกคิดดูดิ ไม่ต้องทำงาน แถมมีคนเนี่ยส่งของมาประเคนให้ถึงหน้าบ้าน เยอะขนาดเนี้ย ใช้ฟรีไปทั้งชาติยังไม่หมดเลย แล้วที่สำคัญนะ เงินเนี่ย ก็มีให้ใช้ฟรีๆด้วย แกสนใจไหม
ดูท่าทางแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่สำนึก ยังมีหน้ามาชวนทำอีก
ฉันกับปอเนี่ยไม่หลงทำอะไรแบบนี้เหมือนแกหรอก พวกฉันฉลาดแยกแยะออกว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย ว่าแกเนี่ยจะทำตัวเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ต่อไป หรือว่าแกจะสารภาพทั้งหมด แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปคืนคนอื่นที่แกหลอกมา แกเลือกเอาแล้วกัน ถ้าแกยังทำแบบนี้ต่อไปเนี่ย ฉันจะแจ้งตำรวจ แกเนี่ยก็อาจจะติดคุกสักสิบปียี่สิบปี ก็แล้วแต่ความผิดนะ
ทุกคนคะ วันนี้ฉันจะมาสารภาพความผิดที่ฉันได้ทำไว้ค่ะ คือว่าฉันปลอมตัวเป็นยายแก่ๆ เพื่อเรียกคะแนนความน่าสงสารจากทุกคนค่ะ ทุกอย่างที่ฉันทำไปอ่ะ มันเป็นเพราะความหลงผิดของฉันคนเดียวค่ะ ฉันอยากสบาย อยากมีเงินใช้ฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องทำงาน ฉันขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ฉันสำนึกผิดแล้วค่ะ เงินบริจาคที่ทุกคนเคยโอนมาให้ ฉันจะโอนคืนทุกคนเลยนะคะ ส่วนของที่ทุกคนเคยส่งมาให้ ถ้าไม่อยากได้คืนแล้ว ฉันจะเอาไปบริจาคต่อสำหรับคนที่เขาอยากได้จริงๆ ขอให้ทุกคนน่ะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้สังคมอ่ะ ให้โอกาสสำหรับคนที่ทำผิดแบบฉันด้วย